ใบงานอันนี้เรื่องรูปทรง
มันมีเกามันแห้งไหม
ไม่แห้งค่ะกาวใหม่ อ่ะเบบีให้เด็กๆพิจารณา ดูว่ารูแหว่งบนใบไม้ที่เจ้า หนอน แทะกิน
ไม่ใช่ กิ้งกือ
เป็นรูปแบบใดเมื่อรู้แล้วก็ลองเลือกมาแปะเลย
อ๋อบี รู้แล้วบีเคยวง
อ่ะเบบีลองเลือกสิลูก
นะ จะบีเขาจริงด้วย มี วงกลมใหญ่ วงกลมใหญ่
อ่ะลองดูซิเอาใบไหนก่อนที่
แบบ
เบบีคิดว่าชัวชัวเลยชัวชัวทากาว
อันนี้คือชัวร์
ทากาวเลย
มามีด้านหลังจะเป็นรูปกางเกงพี่หมีนะ
ทากาวเลย
มามีด้านหลังดู
นิดเดียวลูกมาเลยได้ไหมกาวมีไหม
แกะแล้วแกะออกมาแล้ว
อ่ะ
มันมีแกะยัง
แล้วเบบีก็เอาไปวางลูกทากาวแล้วก็ไปวาง
เดี๋ยวบีบีจะเอาไป
เอาไปวาง
บิ๊กบิ๊ก
อันนี้รูปอะไรที่เบบีเลือกรูปแรกมารูปอะไร
วงกลม
วงกลม อ่ะ ต่อไปลูก
อันนี้จะสีเข้ม
สีเข้ม
สีอ่อนกับสีเข้มจะต่างกัน
ค่ะ ถ้า
เพราะว่าสีอ่อนจะเป็นชมพูและสีเข้มจะเป็น ม่วง
กาวอยู่ไหนนะ
ชัวร์ก่อน ชัวร์หมดแล้วมิ แม่ไม่บีชัวร์หมดแล้วนะ
ค่ะอย่าให้โดนโต๊ะเยอะนะลูกเดี๋ยวมันเละมันติดมือคราวนี้บีก็มาดูลาย
บี แกะได้ยัง
ได้เลยค่ะก็มาดูลายใบไม้
บีแกะแล้ว
มาดูลายใบไม้นะ ดูลายใบไม้ว่าเอ๊ะเส้นใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ต้องดูก่อนว่าลายเส้นใบไม้ บีมามีสอน มามีช่วยนี่เบบีต้องเอาลายไปทางนี้เบบีดูนะลูกต้องเอาลายไปอีกทางหนึ่งเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าถูกแล้วลูกแบบนั้นถูกแล้ว
ไม่ได้ถูกไหม
ถูกค่ะ อย่างนี้นะขยับขยับนิดนึง นี่ขยับขยับนิดนึง คราวนี้ลองดูซิ
แกะได้ยัง
อันนี้ที่บีเลือกมารูปที่สอง
มี แกะได้ยังมีแกะได้ยัง
บี อันนี้ที่บีเลือกมารูปที่สองนี่รูปอะไรคะ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมพอมีหนึ่งสองสาม
อันนี้แกะได้ยัง
ได้เลยค่ะดูลายใบไม้ด้วยนะ
บีแกะแล้ว
ค่ะดูลายใบไม้ด้วยนะ
แต่ไม่มีจริง
ไว้ตรงนี้จะได้ไม่กิ้งกุกกุก ดูลายใบไม้ด้วยนะ
มามี ที่พ่อกิ้งบีอะเพราะว่าบีจะได้กิ้งกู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 
ดูลายใบไม้ด้วยนะ
มามีเดี๋ยวเหมือนบีนะ
อ๋อใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่
นี่รูปอะไรคะรูป
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
อันนี้สามเหลี่ยมแล้วอันนี้
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอ่ะมีเพิ่มให้นิดนึงสี่เหลี่ยมเท่ากันทุกด้านเนี่ย
มันมีตรงนี้ติดได้ไหม
เขาเรียกสี่เหลี่ยมจัตุ
มามี ตรงนี้ติดได้ไหม
สี่เหลี่ยมจัตุ
มามีตรงนี้หลัด
รัสนะ
มามีตรงนี้
โอเค